ทูบ Car House ของคุณเอง วันนี้เราจะมาพูดถึงรถที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมาก ด้วยดีไซน์ที่สวยงามเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมใช่แล้วครับผมกำลังพูดถึง Changan Choner คันนี้เองไปดูกันเลยครับ ขีดขีดขีด ก่อนอื่นมาดูดีไซน์ภายนอกกันก่อนครับ Changan Choner มีดีไซน์ที่ทันสมัยและหรูหรากระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมตกแต่งด้วยโครเมียมเพิ่มความโดดเด่น ไฟหน้าแบบ LED ให้แสงสว่างชัดเจนในเวลากลางคืน และยังมี Daytime Running Light ที่ทำให้ตัวรถดูสปอร์ตยิ่งขึ้น ด้านข้างตัวรถเส้นสายคมชัดล้ออัลลอย สิบเจ็ด นิ้ว และรูปทรงที่โฉบเฉี่ยวทำให้รถดูสวยหรูมีสไตล์ ส่วนไฟท้ายดีไซน์ล้ำสมัยทำให้รถคันนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ขีดขีดขีด ต่อไปมาดูภายในห้องโดยสารกันครับ เมื่อเปิดประตูเข้ามาใน Changan Choner คุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราและทันสมัย วัสดุภายในเป็นแบบ soft touch เพิ่มความพรีเมียมให้กับห้องโดยสาร หน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมกับหน้าปัดดิจิทัลที่ให้ข้อมูลครบถ้วนกับผู้ขับ เบาะนั่งออกแบบมาให้สบายปรับระดับได้ทำให้การเดินทางไกลไม่รู้สึกเหนื่อย เบาะหลังมีพื้นที่กว้างสามารถนั่งได้สบายถึง สามคน ขีดขีดขีด มาพูดถึงสมรรถนะเครื่องยนต์กันบ้างครับ Changan Choner มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้า และแรงบิด สองร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ทำให้การขับขี่สนุกและตอบสนองได้ดี เกียร์อัตโนมัติเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล เพิ่มความเพลิดเพลินในการขับขี่ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าประหยัดใช้ได้ในกลุ่มรถระดับเดียวกัน ขีดขีดขีด ในเรื่องของระบบความปลอดภัย Changan Choner ก็จัดเต็มครับ มีถุงลมนิรภัยรอบคัน เอ บี เอส อี บี ดี ระบบควบคุมการทรงตัวและระบบป้องกันการลื่นไถลพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์รอบคันที่ช่วยให้การจอดรถและการขับขี่ปลอดภัยมากขึ้น ขีดขีดขีด ด้านเทคโนโลยีและความสะดวกสบายก็ไม่น้อยหน้า มีระบบกดปุ่มสตาร์ท Smart Entry Cruise Control พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และระบบปรับอากาศอัตโนมัติ นอกจากนี้ระบบเสียงก็คุณภาพดีทำให้ทุกการเดินทางสนุกยิ่งขึ้น ขีดขีดขีด เรื่องราคา Changan Choner จัดอยู่ในกลุ่มพรีเมียมราคาจำหน่ายในเอเชียรวมถึงประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่ได้ ขีดขีดขีด สรุปแล้วถ้าคุณกำลังมองหารถที่มีดีไซน์สวยงาม เทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะดีเยี่ยมและระบบความปลอดภัยครบครัน Changan Choner คันนี้ถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าอย่างแน่นอน